นี่ก็เป็น ร้านหอยทอดอีกร้านหนึ่งที่ อยากเก็บคลิปไปฝาก เอฟ ซี กันนะครับ ผัดที่กระทะใหญ่มาก อันนี้ผัดที่กี่ที่ครับเนี่ย
เอ่อค่ะ
กี่ที่ครับเนี่ย
เอ่อประมาณยี่สิบกว่าที่อะค่ะ
โอ้โห กระทะใหญ่มากนะครับ กล่องละห้าสิบบาทเนาะ
สองร้อยห้าสิบ
หอยนี่เต็มๆเลยนะครับ พร้อมขายกี่โมงครับเนี่ย
เอ่อมาขายก็ ห้าโมงค่ะขายได้แล้ว
ห้าโมงนี่คือพร้อมขายได้เลย
ค่ะใช่ใช่
ขายดีหรือไม่ดีก็ดูนะครับนี่ต้องเตรียมไว้ขนาดนี้เลยนะครับ โอ้โห ดูดิ แล้วก็ไม่ใช่มีแต่แป้งนะครับนี่ หอยเต็มๆ
ใช่ไหมคะ สั่งได้เลยนะคะ
นี่มาจากพนมสารคามมาเลยเหรอครับ
ค่ะใช่
แล้วโซนนู้นได้ขายไหม
ที่ลองคะโซนนู้นเหรอคะ
อ่า
ที่พนมใช่ไหมขายค่ะ
เป็นร้านหรือว่าไง
อ่าไม่ใช่ค่ะขาย
ขายตามงาน
ขายแค่วันเดียว
อ๋อ
ขายวันเดียวแล้วก็จะออกตามออกตามบูธอะค่ะ
ก็จะเน้นออกตามบูธตามงาน
ค่ะใช่ใช่
นี่นะครับเดี๋ยวขอยืนมุมนี้แล้วกันจะได้ไม่เกะกะครับ
ได้ได้ เดี๋ยวงานงานกาชาดที่เอ่อแปดริ้วอะค่ะ
อ๋อก็ไปออกงานที่นู่น
ค่ะใช่ใช่ สิบสองวันค่ะ
แล้วตรงนี้มีคนมาขายไหม
เอ่อ ว่าจะมีนะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งก่อนนะคะ
อันนี้เจ๊เป็นเจ้าของเลยใช่ไหม
ค่ะใช่ใช่พอดีลูกน้องออกไปแล้ว
อ๋อเมื่อก่อนนี้คือจะเห็นคนอื่นผัดเนาะ
จะเห็นผู้ชายผัด
ครับ
นี่นะ
คนนั้นก็อยู่นานแล้วนี่
คนนั้นอยู่นานค่ะแต่ว่าออกไปช่วงโควิดเหมือนกัน
อืม อ๋อ นี่นะครับ เป็นระดับเจ้าของแล้วจะให้ผัดธรรมดาไม่ได้นะ นี่นะครับโอ้โห
เห็นไข่ไหม
นี่เป็นแป้งหอยทอดนะครับ เรียกได้ว่าต้องผสมไว้ โอ้ ถังนี้จุร้อยลิตรได้ไหมครับเนี่ย
นะ
ถังนี้จุกี่ลิตรได้เนี่ย
อันเนี้ยเหรอ
อืม
ไม่แน่ใจอ่ะ
แปดสิบน่าจะมีนะผมว่า
ค่ะค่ะไม่ไม่แน่ใจก็เต็มถัง
วันหนึ่งใช้หอยกี่โลครับเนี่ย
คะ เอ่อที่นี่ประมาณสักสี่สิบอะค่ะ
ประมาณสี่สิบโล ก็เน้นขายแค่หมดอะเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกระทะใหม่กันนะครับ อืม
ไปดูกระทะใหม่เลยใช่ไหม
นี่นะครับ แป้งหอยทอด ถังนี้ผมกะคร่าวๆน่าจะได้ประมาณ แปดสิบ โลนะครับ ถ้า มองด้วยสายตา ไม่ใช่ แปดสิบ โล ประมาณ แปดสิบ ลิตร โทษทีครับ นี่นะฮะ มาดูไข่กันครับ นี่ ไข่ต้องตีเตรียมไว้ขนาดนี้เลยนะครับ
เอาผ้าคลุม
จริงๆเจ๊จะหมุนตัวสามรอบให้ชมนะครับ แต่เกรงใจวันนี้ <laughs> ล้อเล่นนะครับ <laughs>
จ้ะ
เจ๊ขายมากี่ปีได้แล้วครับเนี่ย
เอ่อยี่สิบปีได้แล้วค่ะ
ยี่สิบปีแล้วเนาะ
ขายขายถ้าเกิดเราขายนะ
อ่า แล้วสูตรนี้ ได้มายังไงครับ
สูตรเหรอได้มายังไงเหรอเราก็ดูดูดู
อ๋อ เป็นการดูแล้วก็ฝึกทำเอา
ฝึกทำค่ะใช่
นี่นะครับ ใครที่ คิดว่าอยากทำมาหากิน อยากจะมีอาชีพเป็นของตัวเองเนี่ย จริงๆแล้วมันไม่ยากอะเนาะ
ไม่ยากเนี่ยแรกๆทำไม่เป็นเลย
ครับ
ทำไม่เป็นเลยทีนี้หัด หัดทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกๆเลยค่ะ
อืม
โอ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ
ก็คือ ทำอะไรทุกอย่างเนี่ยเราต้องเริ่มต้นก่อนแล้วเนาะ
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
ถ้าเราเริ่มต้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะปรับปรุงพัฒนาไปเองครับ
ใช่ค่ะใช่
ดูนะครับ
เริ่มต้นจาก
กลิ่นหอมมาก
ร้อย หลักร้อย
อ่า
เริ่มต้นจากหลักร้อย
ครับ
จนถึงหลัก หลักหมื่น
ตอนนี้หลักเท่าไหร่เอาไว้ให้คิดกันในใจก็พอเนาะ
มันก็เป็นอาชีพที่เลี้ยงครอบครัวได้
ครับ
ทั้งทั้งครอบครัว ถ้าเราทำดีๆนะ
ครับ ถ้าวันไหนพีคๆสุดเนี่ยเจ๊ว่าประมาณสักกี่กล่องได้คร่าวๆไม่ไม่หมายถึงว่าเราขายสักประมาณกี่กล่องได้พอนับไหม
กระทะนึงเหรอคะ อ๋อ กะได้ค่ะกะได้เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับเอ่อถ้าเกิดโอเคอย่างเงี้ยวันหนึ่งห้า
วันหนึ่งห้ากล่องไม่ใช่
ห้าร้อย
เนี่ยนะครับ คือบอกได้เลยว่า ถ้าเราทำถูกจุดเนี่ย
ถ้าเราทำให้ลูกค้าเชื่อถือเราอ่ะ
ครับ
เชื่อมั่นในสินค้าของเราอ่ะเราอยู่ได้
เพราะว่าขายของกินเนี่ย ถ้าอร่อยคนก็จะกลับมาซื้อต่อเนาะ
ถูกต้องเราเราเราอย่าคิดว่าลูกค้าจะซื้อแค่ครั้งเดียว
แล้วก็ ใช่
ใช่ใช่
ส่วนมากคนเฒ่าคนแก่ก็จะสอนไว้นะครับ
ถูกต้อง
ให้สังเกตที่ลูกค้า ถ้าลูกค้ากลับมากินของเราอีกแสดงว่าของเรามีคุณภาพอร่อยนะ
ถูกต้องลูกค้าจะเริ่มจากจากครอบครัวก่อน
ครับ
ลูกค้าจะเริ่มจากครอบครัวพอเริ่มจากครอบครัวแล้วแล้วลูกค้าเริ่มจากพาแฟนพาแฟนพาลูกพาถึงรุ่นลูกมา
ครับ ประสบการณ์หอยทอด ยี่สิบ ปีนี่ไม่ธรรมดานะครับ
กินลงแก๊สแก๊สแก๊ส
แนะนำนะครับ ที่ถนนคนเดินหรือบางแสน Walking Street แห่งนี้มีของกินหลายร้านเลยนะครับที่บอกได้เลยว่าเหมือนก็เป็นสัญลักษณ์ของถนนคนเดินเลยก็ว่าได้
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เพราะผ่านมาทีไรก็ขายดีตลอดนะครับ วันหนึ่งห้าร้อยกล่องเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดานะครับเขายังหามือผัดคนใหม่ไม่ได้หรอครับ
เอ่อยังค่ะยังหาไม่ได้เลยยังหาไม่ได้เพราะว่ามันมันยากนะมันยากช่วงนี้ด้วยมันต้องใจรักด้วยอ่ะ
นี่แสดงว่าในแป้งนี้เจ๊ปรุงมาแล้วใช่ไหม
ค่ะถูกต้องแป้งปรุงมาแล้วมาถึงลูกน้องก็ทำได้เลย
ผัดได้เลย
ทำได้เลย
แต่การจะเป็นหน้าเตาได้ก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ
ค่ะใช่ใช่
ต้องใช้ประสบการณ์นิดนึง
ใช่ค่ะใช่ เดี๋ยวคอยนับนะว่าได้กี่กล่อง
คือขายอย่างเดียวก็รวยได้นะครับ ถ้าเราทำให้ลูกค้าเชื่อมั่นใน
ค่ะถูกต้อง
สินค้าของเรา การขายของเนี่ย อันดับหนึ่งเลยต้องปริมาณนะครับ ปริมาณต้องเหมาะสมกับราคาเนาะ แล้วก็
ค่ะใช่
คุณภาพวัตถุดิบ แล้วก็รสชาตินะครับ คือวันหนึ่งเจ๊ไม่ต้องเข้าฟิตเนสเลยครับ แค่ผัดก็ ออกกำลังกายไปในตัว นู่นไปเท่าไหร่แล้ว สี่กล่องไปแล้วนะครับ
เรามาดูซิว่ากระทะนี้จะได้เท่าไหร่
ห้า หก เจ็ด แปด
เอากล่องวางก่อนเลย
เก้า
กล่องนี้จ้า
นี่นะครับ ลูกค้าก็แวะเวียนมาซื้อกันอยู่เรื่อยๆนะครับ
ห้าสิบค่ะ อ๋อไปเรียนค่ะ ลูกไปเรียน เรามีหน้าที่ทำ
ตอนนี้ก็นับไม่ทันกันแล้วครับ ไปกี่กล่องเราไม่รู้
อ้าว
เดี๋ยวเพื่อนๆท่านใดที่ชมคลิปอยู่ก็ฝากนับไปทีนะครับ
นับแค่นับถูกเดี๋ยวให้ทานฟรีเออ
นี่ ใครนับถูก
ใครนับถูกใครนับถูก
แล้วก็
มาเลยมาเลยมาเลย
มาแจ้งเจ๊ที่หน้าร้านได้เลยนะครับ ว่าชมมาจากคลิปเดินสายถ่ายคลิปนะครับ
ใช่
เดี๋ยวเจ๊ให้ทานฟรีเลย
ให้ทานฟรีเลย
นี่
เออไม่ใส่ผักค่ะติดติดไปนิดนึงได้ไหม ได้นะคะเอาพิเศษใช่ไหมคะ
เดี๋ยวพิเศษเจ๊ขายเท่าไหร่
หกสิบหกสิบไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่ใส่ผักเขาไม่ใส่ผัก อันนี้พิเศษ อันนี้พิเศษพิเศษ ผักเชียไหม โอเคใส่ผักชีไปด้วย ได้เท่าไหร่เอ่ย
กระทะสอง ต่อจากเมื่อกี้นี้มาแล้วครับอย่าลืมนะครับ ใครที่ชมคลิปอยู่ มาทายกับเจ๊ได้เลยว่ากระทะที่ผ่านมา ทำไปกี่กล่องนะครับ ซึ่ง คำตอบ มีอยู่ที่เจ๊แล้วนะครับ อาจจะไม่ตรงเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าใครตอบตัวเลขนี้ถูก ก็ มาทานฟรีได้เลยนะครับ เจ๊จะให้หอยกลับไปหนึ่งตัว หยอกหยอกนะครับ โอเคนะครับก็ฝากกันไว้นะครับ กับ ร้านหอยทอด เจรัต พนมสารคาม กล่องละห้าสิบบาทนะครับพิกัดก็ ถนนคนเดินบางแสนหรือบางแสน Walking Street
มาสำรวจแล้วยังสร้างไม่เสร็จ
คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ